สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ นอนหากระตื่นครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะเป็นวันจันทร์หยุด ที่ร้านหยุดทุกวันจันทร์เนาะ ตื่นมาก็หิวข้าวพี่น้องวันนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวสุกินเนาะ บ่มีหยังอะไร เฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่า ที่เก่าเวลาเดิมนะครับผม ก็มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวเกี่ยวกับอีหยังล่ะ เออลืมสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลนำเด้ออีกรอบนึง <laughs> ก็สิมีปลามีปีเนาะ นั่นล่ะ แกงปีใส่ปลาหรือแกงปลาใส่ปีแกงปีนี้กินปีหน้าเออบ่แม่น <laughs> แกงปีนี้กินปีนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากัน นอนหากระตื่นครับ ไปไปเบิ่งกันเลยว่ามีอย่างแน่เนาะ มาดูกันเลยนี่ก็คือวัตถุดิบของเราเนาะนี่คือปลานิลเนาะ บั้งไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้คือปลีนะครับ ปลีกล้วยนี่แหละครับ มายำเนาะ ยำเรียบร้อยข้าวกับหุงสุกแล้วมาตำพริก ตำพริก พริก กับหอมแดงเนาะตำเอาหอมแดงมันจะหอมพี่น้องเลย สูตรไผสูตรมันเด้อบางคนก็สิหั่นลงหม้อเลยเนาะตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วเราก็สิเอา อันนี้เดี๋ยวลงเอาพริกลงเนาะ น้ำเดือดแล้วเนาะ น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวซอดกันได้เว้ย พริกลงหม้อเลย พริกลงเลย พริกลงเลย อันนี้คือ ราดจังหน่อยเนาะ เพื่อความหอม เพื่อความหอมของ หอมแดง ตั้งไว้ก่อน นี่แล้วก็สิมาปรุงเลยเนาะพี่น้องนะ เราก็จะปรุงเลยนะครับ มีอย่างไร เฮ็ดแกงกะ นี่ผงนัวลง ใส่หน่อยใส่แซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายลงไป ไปช้อนหนึ่ง เนาะประมาณนี้ ปลาแดกปลาแดกเดี๋ยวลงที่หลังเนาะก่อนสิปรุงยังเอาปลาแดกลง ก็จะมี นี่เลยผักขะแยงที่หลัง อีหยังแกงปีขึ้นใส่ผักขะแยงแล้วสูตรไผสูตรมันครับผม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เนาะมักไปได้ก็เฮ็ดกินโลดครับ นี่มักไผมักมัน หอมแดงอยู่นี่อ่าเริ่มละ น้ำเริ่มเดือดแล้วก็ปิดฝาจักหน่อยครับ ให้น้ำเดือดแห้งๆค่อยเอาปลาลงเนาะ มันถึงไม่คาวนะครับ ปลามาเตรียมไว้เลยนี่ เห็นบ่ ปีก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ นี่คือ หัวปีเนาะ เมื่อวานนี่ไปทางหญ้าอยู่หลังบ้านเดี๋ยวจะเอาคลิปทางหญ้าลงลงนำพี่น้องเลย เดี๋ยวคลิปนี้ลงก่อน จวดจัดเนาะมาบัดนี้เอาปลาลงครับ เอ้ยอยู่ กล้องสิตีงดักดึกดักอยู่นะ โทษอภัยเด้อพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ บ่มีกันสั่นเนาะ ของเฮามันราคาหลักหลักพันบ่แม่นหลักหมื่นคือกับเจ้าเด้อ เดี๋ยวมีเงินก่อน ซื้อหลักหมื่นมาใส่คือกัน เริ่มเริ่มเดือดแล้ว อยากได้อยู่ของดีๆก็ได้พี่น้องเลย ผู้ใดที่ มีจิตใจใส่ศรัทธาก็ สนับสนุนได้เด้อครับ จะได้มีคลิป ดีๆออกไปให้พี่น้องเบิ่งกันเรื่อยๆเนาะ มันบ่มีซ้ำนี้เด้คันได้ของดีมันมีหลายอย่างได้บัดนี้สลับสับเปลี่ยนกันไปนะ แบบว่าไลฟ์สไตล์นะ ไปหันมานี่ถ่ายชีวิตประจำวันนี่ได้ นี่บางมือก็ถ่ายบางมือก็บ่ได้ถ่าย ว่าสิอัปโหลดได้พี่น้องเอ้ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็บ่ได้บ่ได้ ไปเดี๋ยวกลับมาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ ครับผมตอนนี้น้ำก็เดือดแห้งแล้วเนาะปลาก็สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เราก็จะเอา เอาปลีลงนะครับนี่ปีมาแล้วปีมาแล้ว ยวมใส่แบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวสิเข้มมาจากเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอาปีใส่เกลือจังหน่อยเป็นอย่างเข้มยามันอืมลงเลย บ่เข้มดอกใส่เกลือหน่อยเดียวอ้าว นี่ วิธีการ บ่ให้ปีมันช้ำเนาะคือคือ เวลาเราซับปีหรือว่าหั่นปีเราเอาน้ำเอาน้ำใส่เกลือจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำใส่เกลือจักหน่อยแล้วก็ ยางมันก็สิบ่ออกเนาะ นี่เห็นบ่สับแบบนี้แหละ กล้องสดเด้อบ่แม่นกล้องแอปเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็สิประมาณนี้เนาะ บัดนี้ยางมันก็สิมาออกใส่กับน้ำที่เราแกงนี่แหละเนาะ นี่สิ งัวตัวแบบนี้เป็นตาแซ่บตัว พักไว้จักหน่อยครับปิดฝาไว้น้ำเดือด ปีสุก ปรุงใหม่อีกเบิดรอบหนึ่งเนาะไป รอสักครู่หนึ่งนี่น้ำปีเวลายางมันออกมาก็สิเป็นแบบนี้เลย ประมาณนี้เนาะ ยางก็สีเหลืองๆแดงๆจักหน่อยแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเอา อันนี้ลงเนาะแบบนี้ก็คือจบเกมแล้วก็ ปลาแรกเนาะคือว่าปลาร้านั่นแหละ ของมักบ่บ่บ่มักกินนี่ ปลาแดก ขวดเด้อ บ่ เอาเป็นอย่างคือบ่ แซ่เป็นแบบขวดบ่เด้อบ่มัก เนาะพี่น้องบ่แซ่บปลาแดกขวดบ่แม่นเว้าใส่ของเพิ่นดอก คือบ่มักนะ แบบนี้มันสิหอมต่างกันกับปลาแดกขวด ปลาแดกขวดเพิ่นเฮ็ดแบบว่าปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะไปต้มไปหยังรสชาติมันบ่นั่นน่ะ อืม ปลาแดกนี่มัน รสชาติเดิมๆยังบ่ ปานใด สุดยอดครับมา ไปเบิ่งกันตอนต่อไป มาครับบาดนี้น้ำเดือดเลยเนาะ โอ้ย สุดยอด สิลองซีมเบิ่งเนาะปลาแดกท่านได้ใส่ปลาแดกเด้อ ลองซีมเบิ่งก่อนครับ ปลาเจ้าบ่เปื่อยบ่ได้ตียามันปลา <laughs> แกงปีใส่ปลาเนาะ บ่แม่นแกงปลาใส่ปีก็แกงปลาใส่ปีเอาปลาลงน้ำลังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลองซีมเบิ่งก่อนครับ สิเป็นจังได สุดยอด แบบนี้ก็เสียปลาแดกลงแล้วก็สิปรุงเลยเนาะ เบิดเลย จวด สวดยวด สิบ่ข้นนะพี่น้องนะ สิบ่เค็มบ่ยามัน ว่า นี่ก็ ลงไปเลยนี่ หอมมันห้วนบาดนี้พี่น้องเอ้ย ผักขะแยง ยามมื้อแลงค่ำลงมา ปลาบ่เปื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่พอดีเลยนี่ บังไว้ปลาตัวหนึ่งเฮ็ดบังไว้สี่สี่ชิ้นเนาะ เฮ็ดสี่ชิ้นนี่ เอ้ยไผพาเฮ็ดบาดนี่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวรอดูตอน ตักเนาะ ตอนนี้ก็สิสต็อปไปก่อนให้น้ำเดือดอีกจักหน่อยก่อน มา มาครับพี่น้องมาบัดนี้กินกินข้าวเราเที่ยงน้ำกันเด้อนี่ตักเรียบร้อยแล้วเด้อ ตักเรียบร้อยแล้วเอาตัวตอนปลาใส่ตอนกันนะ มาครับมากินแกงปีใส่ปลาเหมือนกันครับ รับรองอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้แน่นอนครับ มาครับพี่น้องมา มาเด้อครับเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้เป็นวันหยุดก็เลยเนาะพักผ่อน กินข้าวแล้วก็สิซักผ้าซักหยังเรียบร้อยกัน เก็บกวาดห้อง <laughs> ห้องหกลายพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ ไปหากินข้าวกินน้ำซะก่อนเด้อ เพราะว่าหิวแห้งแล้วพี่น้องเลย จักจักโมงจักยามเลยเดี๋ยวนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้วสิบเอ็ดโมงสิเที่ยงแล้วนะสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีเอ้ยสี่สิบสี่สี่ห้าสิบสี่เออไม่สี่สิบห้านี่แหละห้าสิบสี่ห้าสิบห้านาทีแล้วเนาะ สำหรับผู้ใดว่าท่านได้กินข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ วันนี้ก็ ฟ้าครึมๆเนาะคือฝนสิตกบางหม่องบางบ่อนก็ฝนตกลิ้น เบิดมือน้ำท่วมน้ำหยังก็ ดูแล กันเองเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ซอยยังบ่ได้คือกันทั้งนี้ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรมากมายใกล้กองไปกินข้าวกินน้ำกันครับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดให้กำลังใจ คันมีโฆษณาขึ้นก็จะผ่านโฆษณาด้วยพี่น้องไว้เบิ่งโฆษณาให้จบ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าเบิ่งขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่เมตตาสงสารขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ทุกคนทุก แบบทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าอยู่ในต่างอยู่ในประเทศไทยประเทศลาวประเทศกัมพูชา พม่าก็มีเบิ่งเด้อคลิปข่อยเด้อ <laughs> พม่ากัมพูชาลาว แล้วก็ ประเทศต่างประเทศหลายๆหม่องหลายๆบ่อนเนาะที่ บ่ทันได้ขึ้นมาต่างประเทศ ยู เอส เอ ก็มีขอบคุณพี่น้องทั้ง ยู เอส เอ เนาะถือว่านอก ทวีปเนาะขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม